สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพรหมบุรี ดำเนินโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี โดยกิจกรรมที่ดำเนินการได้แก่ การวิเคราะห์ชุมชน จนพบว่าที่ผ่านมา ตำบลบ้านหม้อมีการทำการเกษตร ปลูกพืชผักสวนครัว โดยใช้สารเคมี ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพ ความปลอดภัยของผู้บริโภค และต้นทุนทางการผลิตที่เพิ่มขึ้นตามมา หลังจากการวิเคราะห์ปัญหา ทำให้ชุมชนร่วมกันแก้ไขปัญหา โดยการส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ โดยเริ่มจากการทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยชีวภาพไว้ใช้เองในครัวเรือน ซึ่งนำเศษวัสดุที่มีอยู่แล้วในครัวเรือนมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด อันได้แก่ เศษใบไม้ เศษหญ้า รวมถึงผลไม้และเศษอาหารที่เหลือจากการรับประทาน มาหมักเป็นปุ๋ย เพื่อใช้รดน้ำพืชผลทางการเกษตร อีกทั้งยังได้ร่วมกันปลูกพืชผักสวนครัวและป่าห้าระดับ คือมีการปลูกพืชหลากหลายชนิดให้อยู่ในแปลงเดียวกัน แต่มีความสูงต่างกันโดยอาศัยลักษณะความแตกต่างของพืช ให้เกิดการเกื้อกูลกันเหมือนป่าธรรมชาติ ทำให้เกิดประโยชน์หลากหลาย และสามารถใช้พื้นที่ทุกตารางเมตรให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกด้วย สุดท้ายนี้ นางสาวพรกนกสุขอุดม พัฒนาการอำเภอพรหมบุรี ได้อ่านประกาศเจตนารมณ์เนื่องในวันดินโลก เพื่อใช้เป็นโอกาสในการขับเคลื่อนกิจกรรม การรณรงค์และเผยแพร่ความรู้ด้านดิน และสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของดิน ทั้งในระดับประเทศ ระดับโลก ต่อมนุษยชาติ และสภาพแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรม
ประกาศ ให้วันที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ เป็นวันดินโลก เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และเพื่อถวายราชสดุดีพระเกียรติคุณ ประเทศไทยร่วมกับองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ